เจอกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ ยังพาเที่ยวอยู่จังหวัดเลยอยู่นะครับ วันนี้พาเที่ยววัดสมเด็จ มิ่งเมืองนะครับ อ่าเป็นวัดไม้ที่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลยครับตามภาพที่เห็นนะครับ เป็นอุโบสถ สวยงาม เพื่อนๆเคยได้มากันหรือยังครับ ขอแนะนำเลยครับนะวัดนี้นะครับ วัดสมเด็จมิ่งเมืองนะครับอยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ สวยงามตามภาพที่เห็นเลยนะครับ สวยงาม พี่หนูรถตู้ ได้พาคณะทัวร์ไปเที่ยวก็ได้มีโอกาสเก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศโดยรอบวัดจะ เป็นแบบนี้นะครับอยู่บนเทือกเขานะครับ จะเห็นมุมสูงทิวทัศน์ของ จังหวัดเลยบางส่วน สวยงามครับสวยงาม พี่หนูรถตู้นะครับ นำสถานที่สวยๆมาฝากกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม